ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Panraprae Channel อีกแล้วนะคะ
อือหือ Panraprae Channel ซะด้วย
อะไร ทำไมก็วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาทำคลิปแกล้งเกดกันนะคะ ตามที่น้องๆขอมาเลย เกดต้องช่วยเขานะฟิล์ม
จะช่วยยังไงจะแกล้งอะไร
แกล้งเกดคือให้เกดมันหึงพี่แบงค์อะ
แกล้ง อ้าว
คือเขาจะแกล้งทำเป็นแบบว่ายังไงดีอะไปทำตัวสนิทกับพี่แบงค์อะวันหนึ่ง
เฮ้ย แฮ
ทำไม เออนะ
เอาเหรอแกล้งเฉยๆใช่ไหมเอ้ยแกต้องบอกคนดูด้วยเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดอีกว่าเอ้ยไปแกล้งอะไรแบบนี้เดี๋ยวเขาจะทะเลาะกันหรือเปล่า
แกล้งเฉยๆ เอาก็มีน้องๆขอมาไง บอกว่าให้แกล้งพี่เกดหึงพี่แบงค์หน่อย
อ๋อก็ง่ายๆคือ เดี๋ยวเรานัดทุกคนเลยแล้วกันนัดพวกพี่ยงพี่ยักษ์คือแบบว่าปั่นอยู่คนเดียวเอาไหม
ใช่ ปั่นคือรวมหัวกันปั่นเกดเลย
โอ้โห
อืม
แล้วพี่ยักษ์กับพี่ต่อนี่ปั่นเรื่อง <laughs> เรื่องยศ
อันนี้ตัวยงเลยนะคนอันนี้ตัวชงเลย
เออ โอเคก็อย่าดราม่ากันแล้วกันอ่ะได้ก็จะคือจะแกล้งเกตกันตามคำดูเอ้ยตามคำขอที่คนดูบอก
อ่ะ ใช่ พี่แบงค์พาไปโยไปขี่รถเล่นกันไหม
ไปกับใคร
ไปกัน
สองคน
เออ
ไปไงอ่ะ
งั้นไปเอาน้ำให้กินก่อนเนี่ยหิวน้ำอ่ะ น้ำโค้กนะ
แข่งกล้วย
โค้กอะไรโค้กอย่างเดียวเหรอ
โค้กแข็งป่วย
โอ้ยอะไรแข่งโป๊กเหรอ
อันนี้โค้กใช่ไหม
อะไร
อ่ะพี่แบงค์
มีกลิ่นปลาร้าดะ เอาใหม่ได้ไหม
เก่งอะน้ำโค้กหน่อย
ว่าไงพวกอาวุโสตีบ้านโชว์ท่านผู้นำนี้
มันจะเดินอ้อมนะไอ้เหี้ยเนี่ยมันโง่นะ
พี่แบงค์มาแล้ว
เออ เฮ้ยขอบคุณครับ
เสร็จยังอ่ะหนูรออยู่
แป๊บเดียว ไปอุ้มเปิร์มาก่อนดี
ได้
เออ เขาอะไรของเขาเนี่ย
ไปครับ
นึกอะไรจะพาลูกไปเดินวะเนี่ย
ป๊าป๊าจะพาไปขี่รถเล่นด้วยไปไหม
ไปไหมจ๊ะ
ไปไหม
ไปไหมจ๊ะ
ไปบึ้นๆกัน
บึ้นบึ้นไหมจ๊ะ
ไปบึ้นๆนี่ไง
บึ้นบึ้นไหมจ๊ะ
นี่จะไปเนี่ยจะไป ป่ะหิวข้าวด้วยพี่แบงค์ได้ไปซื้อข้าวด้วย
ไปไปเนี่ย ไปเลยปะ
เอาไปขี่รถเล่นกันปะ
ไปมอไซค์เหรอ
เออ
ไปสองคนเลยนะ
เออ อ่ะเป็นไรอ่ะ
เออ แล้วไม่ปกติไม่ให้เฟรมพาไป
แล้วทำไมมึงไม่ไปกับพี่แบงค์อ่ะ
เขาไม่ได้ชวนอะไรกูเลย
เอาลูกไปด้วยเนี่ย
เออ
สรุปนั่นแม่ที่แท้จริงเหรอ
หวยออก
อ้าว ใช่ปะเนี่ย
น่าจะมี something
อ้าวกูบอกเลยมี something เร็วๆนี้สรุป
ใช่เหรอพี่
เออมี something เร็วๆนี้มันหลายรอบแล้วไอ้แพรเนี่ย
โอ้โหเมียเพื่อนมันก็เอาเนาะ
อ้าว
เพื่อนกันไม่ได้ทำหรอคิดว่า
เพื่อนกันมันดีไม่ใช่
เพื่อนกันมันดี ถ้าไม่แตกเลยก็รอดไป
ปวดขี้
ไปไหนมา
จี้อีกแล้วแตกอยู่
เมียมึงกับผัวกูไปด้วยกันแล้ว
มันไปด้วยกันแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เมียมึงกับผัวมึง
ไปด้วยกันแล้วเอาลูกไปด้วย
ไปเอาลูกไปไหม
บ่อยแล้วบอกแล้วมึงต้องเช็คเมียมึงนะรู้
เช็คอะไรยังไม่ได้ทันเช็คอะไรเลย
ไปกันตลอดเลยสองคนเนี่ยไอ้แบงค์เดี๋ยวมึงหลายรอบแล้ว
แล้วผมจะไปรู้ไหมเนี่ย
ไม่
แม่ ไปไหนมาดิ
พี่แบงค์พาไปซื้อข้าวแล้วก็ไปให้อาหารหมา
ทำไมนั่งเหมือนพ่อแม่ลูกเลย
เออปกติเกมเขาเห็นสั่งแก๊ป
แม่เวลาสั่งข้าวให้เมียกินอ่ะแม่งสั่งแก๊ปอันนี้ท้ายไม่ออกไปซื้อ
อ้าว
ทำไม
โคตรโหดเลยมึงอ่ะ
ก็กูอยากไปอ่ะทำไม
แล้วทำไมซื้อมาแค่เนี้ย
เออ
ก็อยาก
ไปกินแค่นี้นะ
อยากกินกันสองคนเนี้ยนะ
เออ
เออไปกินอะไรสองคน
เอาเนี่ยนั่งกันเต็มเลย
เอาไม่ไงกินแล้ว
มึงก็ไปซื้อกันมากินเองดิกูจะกินกันสองคนพ่อแม่ลูก
อ้าวพ่อแม่ลูกเลย
เออ
แม่อยู่นี่แม่
แม่อยู่นี่
เออ
ไม่อันนี้แม่เลี้ยงแม่เลี้ยง
อ๋อแม่เลี้ยง
แม่เลี้ยง
เลี้ยงแม่หรือเปล่า
เลี้ยง แม่นมแม่นม แม่นม
แม่ก็อร่อยเหมือนกันนะ
นมบา
เฮ้ยแม่แกพูดอะไรกันได้ก็ไม่เกรงใจเกดบ้างล่ะ
เอานมเกดหมายถึงนมแม่ก็นมเกดไง
อ๋อ นึกว่านมแก
แล้วนมนี้อร่อยไหม
ฮะ
นมนี้อร่อยไหม
ไม่รู้
เอาไม่ได้เคยกินเหรอ
ไม่เคยกิน
กูเคยกินอยู่อร่อยดี
เฮ้ย
นมโฟมด
อ๋อ
ประโยเมื่อกี้เกิดเสียงอะไรขึ้นเราสองคนนี้หรือเปล่า
เฮ้ยมึงก็หาสู่พูดเนาะ
ประโย
งงไปหมดแล้ว
เอองงไปหมดละ
เมื่อกี้เจ๊แพรกินพริกหรือเปล่าเสียงร้องยังไงประโย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
โยขี่ม้ามาหรือเปล่าลูก เขาขี่ม้ากัน
เขาขี่ม้าหรือเปล่าเมื่อกี้
เขาขี่ม้าเหรอ
ไปยกเอา
เฮ้ย
งงเลย
ประโยหลงแม่แม่อยู่นู่น
เบอร์อะไร
ไปหาแม่ไป
แม่
มึงไปไหนวะ
แล้วมึงจะดึงแรงทำไม กูขี่รถไปซื้อกับข้าวมา
ทำไมต้องไปกันสองคน
ก็มันชวนกูไปให้กูไปใคร
ทำไมไม่เรียกกู
ก็มึงที่นั่งกินข้าวไก่เต๋าอยู่กูจะชวนมึงทำไมอะ
ปกติเห็นสั่งแก๊ปทำไมต้องออกไปกันสองคน
เอาก็พาลูกไปขี่รถเล่นด้วยลูกอยากขี่รถเนาะ
ทำไมไม่ชวนกูล่ะ
เอาก็มึงกินข้าวอยู่ไก่เต๋ากูจะชวนมึงทำไมล่ะ
อ้าว
พี่แบงค์มากินข้าวดิ
เออก็ลูกก็เดี๋ยวไปกินแป๊บนึง แล้วมึงเป็นอะไรไม่พอใจอะไรเนี่ย
เรารู้ว่ามึงแปลกๆกันสองคนเนี่ย
มันไม่แปลกๆมันก็ปกติกูก็ไปซื้อข้าวกับมันตลอดเป็นไรอ่ะ
เป็นปกติอยู่แล้ว
ปกติก็ไป
หรอ
เออ
เมียเพื่อนนั่นน่ะ
ก็เมียเพื่อนนั่นแหละ
ไม่เว้นเลยเนาะ
ไม่ใช่ไม่เว้นมันน่ะเว้นกูหรือเปล่ามันเว้นกูหรือเปล่าถามเจ้าตัวเขาก่อนสิเขาไปซื้อข้าวพาลูกขี่รถเล่นอ่ะ
ตอนนี้เกดกับพี่แบงค์ก็ไปทะเลาะกันต่ออยู่ข้างในห้องคอมนะ นี่เกดมาแล้ว ทุกคนมานี่ เกด งอนเขาเหรอ ก็ทำคลิปแกล้งกระดู เขาไม่ได้ทีนี้
เฮ้ยเขาแกล้งเฉย
แกล้งเล่นๆอย่างงอนจริง
เฉย
จริงเหรอเบอร์โย
นะปโยพูดสิว่าไปขี่รถเล่นอยู่แค่หน้าปากทางมา
เมื่อกี้ไปขี่รถได้ยินเสียงอะไรประโยพูดสิ
เงียบกริบเห็นไหมไม่ได้ทำอะไรทุกคนเออ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรเนาะอ๋อ
เอาถามพี่แบงค์พาไปถามพี่แบงค์ดิเออนั่นแหละ
เออ
เอาแกล้งพี่แกล้งเฉย
พี่แบงค์
อืม
เมียถึงอะดีใจไหม
ไม่ดีใจเลยแม่งจิกหัวกู
สรุปแกล้งไหมพี่
แกล้งเฮียอะไรแม่งจิกจริงเจ็บชิบหายเลย
แล้วพี่ออกไปพี่ทำอะไร
ก็ไปไม่ได้ไปทำอะไรก็ไปวนอยู่ในซอยแล้วขี่กลับมา
อ๋อ
เออ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย